ที่บ้านใครมีแบงค์10 บาทแบบนี้บ้างครับใบละ 5,000 บาท ผมรับซื้อจริง รับซื้อแบงค์10 บาทรัชกาลที่ 9 ด้านหลังรูปม้าแบบนี้จ่ายสดชุดใหญ่ทันทีแหนบละ 500,000 บาท ใครมีแบงค์10 บาทแบบนี้รีบหยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร10 บาทครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร10 บาทรัชกาลที่ 9 ที่หลาย ๆ ท่านยังไม่รู้ว่าธนบัตร10 บาทแบบนี้สามารถขายได้และสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินรับเงินกลับบ้านคุณฟังให้ดีนะครับแหนบละ 500,000 ฟังไม่ผิดครับแบงค์10 บาทรุ่นนี้ครับจำนวนการผลิตเยอะแยะมากมายแต่หลาย ๆ ท่านหรือว่าพี่น้องของเราครับรบกวนดูให้ดีฮะเพราะว่าธนบัตรแบบนี้หลาย ๆ ท่านมีอยู่ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีพี่รัชพงษ์จากปทุม นะครับสวัสดีพี่สุวรรณเอสเคสวัสดีน้องธีรพลครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตร10 บาทรัชกาลที่ 9 รุ่นนี้ขึ้นมาครับธนบัตรที่อยู่ในมือของคุณทุกคนครับมันจะมีด้านหลังเนี่ยคุณพลิกมาปุ๊บมีรูปพระบาทสมเด็จนี่รัชกาลที่ 5ทรงม้าแบบนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะขายได้ครับใครมีแบงค์10 บาทแบบนี้พิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับใครมีแบงค์10 บาทรุ่นนี้พิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย1ใบสามารถขายได้ครับแล้วคุณรู้ไหมครับธนบัตร10 บาทรุ่นนี้นี่อ่ะดูฮะธนบัตร10 บาทรุ่นนี้มันมีอยู่2แบบ ดูเลยครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับธนบัตร10 บาทรุ่นนี้มันจะมีอยู่2แบบที่ให้คุณดูครับอ่ะคุณดูฮะใบบนแล้วก็ใบล่างคุณเห็นไหม นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะดูตามมุมนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าของแบบนี้สามารถขายเราได้ใครไม่ซื้อแบงค์ซื้อครับนะสวัสดีพี่ฐานิดาวันจากโคราชครับ มีไหมเอาอย่างนี้ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงแถลงไขว่าเฮ้ยไอ้แบงค์แบบนี้ หากที่บ้านเรามีดูอย่างไรครับถึงจะขายได้ใบละ 5,000 แหนบละ 500,000 บาท ดูยังไงหลายท่านเฮ้ยแบงค์ที่บ้านพี่มีแบบนี้เต็มเลยอ่ะอยากจะขายเนี่ยขายใครได้อ่ะพี่จ๋าติดต่อผมมาครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาด่วนๆเลยครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยฮะ มา300กว่าท่าน มีไหมใครมีติดต่อมาครับแสดงตัวให้ผมฟังหน่อยแสดงตัวให้เรารู้หน่อย นะครับสวัสดีพี่หมูทิพย์สวัสดีพี่ประทีปครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตร10 บาทนี่เห็นไหมไหลรัวๆนี่กราบงามๆเลยนะครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9ที่เป็นรูป ทรงม้าแบบนี้ขึ้นมาอยู่ในมือครับธนบัตรแบบนี้ครับได้กระจัดกระจายอยู่ตามบ้านของทุกท่านเป็นธนบัตรที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนต้องบอกแบบนี้เลยนะ เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนครับ1ใบแบบนี้มีมูลค่า10 บาทหรือว่าแลกเหรียญ10 บาทแบบนี้ได้1เหรียญเนี่ยดูดิหรือว่าแลกเหรียญ10 บาทแบบนี้ได้1เหรียญเป็นเหรียญ10 บาทใช้ซื้ออะไรได้บ้างสมัยก่อน10 บาทพี่สมัยก่อนมันไม่มีเซเว่นเป๊ปซี่ใน1ถุงแน่นอนเนี่ยพร้อมน้ำแข็งเนี่ยพร้อมเชือกห้อยๆเนี่ยเป๊ปซี่1ถุงแน่นอนครับหรือว่าจะขึ้นรถเมล์มีทอนตั้งเยอะจริงไหมสมัยเด็กๆผมได้เงินไปโรงเรียนก็วันเนี้ยประมาณนี้ครับ10 บาทนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ FC ใครมีแบงค์10 บาทรุ่น ทรงม้า วันนี้ครับแสดงตัวหน่อยนะพี่สุรชัยจันงามแชร์แล้วขอบพระคุณครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆเด้งๆมาเลยปะ นะครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อพี่ๆดูตรงนี้อยู่แล้วที่บ้านเนี่ยคุณมีของอยากจะขายคุณติดต่อเรามานะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาพี่เห็นไหมไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับไม่ว่าคุณจะมีเนี่ยอ่ะพี่ขออนุญาตคั่นเวลาสัก1 นาทีนะครับไม่ว่าบ้านคุณจะมีพระเหรียญนะครับพระเนื้อผงรูปหล่อหรือจะเป็นพระกล่องแบบนี้แบงค์รับเช่านะครับแบงค์รับเช่าแล้วจ่ายด้วยเงินสดนะครับพระกล่องพระใหม่พระกุเนี่ยนะครับบางท่านมีพระอยู่ที่บ้านเหมือนคุณเอาเงินล้านคุณฟังผมนะเหมือนคุณเอาเงินล้านไปวางอยู่ที่บ้านโดยที่คุณไม่รู้คุณค่ารอวันที่จะเสื่อมสภาพหรือรอวันที่จะหายนะครับพญาเต่าเรือนแบบนี้หลวงปู่หลิวแบงค์รับเช่าตั้งแต่องค์หนึ่งหลักร้อยยันองค์หนึ่งหลักล้านนะครับองค์หนึ่งหลักร้อยยันองค์หนึ่งหลักล้านขึ้นอยู่กับเนื้อขึ้นอยู่กับพิมพ์ขึ้นอยู่กับบล็อกนะครับก็หลายๆท่านมีพระเครื่องแบบนี้อยู่เนี่ยเฮ้ยแบงค์ที่บ้านพี่มีพญาเต่าเรือนหลวงปู่ เพียบเลยนะครับอยากจะขายให้แบงค์เนี่ยติดต่อยังไงพี่จ๋าเห็น LINE ID ตามหน้าจอไหมส่งรูปประเมินราคาทุกชิ้นฟรีทุกชิ้นนะครับไม่มีการทำบัตรรับรองไม่มีการทำบัตรรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่มีก็ลองติดต่อมานะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญท้าวเวสนะครับอันนี้เป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนี่ วัดจุฬามณีครับนี่คุณมีแบบนี้ผมรับเช่าสมัยก่อนเนี่ยเหรียญนี้หลักหมื่น สมัยก่อนเหรียญนี้หลักหมื่นตอนนี้ราคาลดลงนะครับเหลืออยู่หลักพันแต่บางบ้านเนี่ยมีจำนวนเยอะนะ5องค์10องค์20องค์สามารถแปลเปลี่ยนเป็นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะครับคุณสามารถรับเงินกลับบ้านเลยนี่เพิ่งเช่ามา มี FC จังหวัดอยุธยาครับเดินทางนำนี่เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญทำน้ำมนต์พี่เห็นไหมเหรียญทำน้ำมนต์ครับซึ่งบ้านใดมีแบบนี้สมัยก่อนบูชาวัดเหรียญหนึ่ง5 บาท10 บาทเลยนะ บูชาที่วัดเหรียญหนึ่ง5 บาทถึง10 บาทเองแต่ถ้าเกิดใครที่มีแบบนี้นะครับแบงค์สตาร์ทให้เลยบล็อกอะไรก็ได้สภาพสวยเดิมเหรียญละ10,000นะครับสภาพสวยเดิมองค์ละ10,000บางบ้านมี20องค์บางบ้านมี30องค์นะติดต่อมาแล้วกันนะครับอ่ะองค์สุดท้ายที่จะให้ดูครับพี่จ๋านี่อย่าลืมนะอย่างที่ผมบอกนะครับหากบ้านใดที่ดูเราอยู่แล้วที่บ้านคุณมีพระเนื้อดินแบบนี้นะครับอันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับสุพรรณบุรีผมเนี่ย ไปเปิดพิพิธภัณฑ์ที่สุพรรณบุรีก็อยากจะชอบนะครับพระเนื้อดินนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกุเนี่ยครึ่งองค์ผมก็รับเช่าบ้านใครมีแบบนี้นะครับอยากจะขายคุณติดต่อมาแล้วมารับเงินกลับบ้านได้เลยนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอก็อย่าลืมนะครับลอง add LINE ID แล้วส่งรูปมาประเมินราคากับเราได้เลยนะครับไปเรามาดูนี่กันนี่คือธนบัตร เหรียญกาญจนาฝั่งเดียวรับซื้อไหมต้องดูครับหากเป็นฝั่งเดียวแบบแท้ๆผมรับซื้อนะครับนี่คือธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9ครับ เป็นธนบัตร10 บาทแบบที่12ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับธนบัตรรุ่นนี้ครับผลิตออกมาเพื่อใช้จ่ายกันมาอย่างยาวนานหลายสิบปีนะครับผลิตกันมาเพื่อใช้จ่ายมาอย่างยาวนานหลายสิบปีใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับแล้วพี่ๆมีแบงค์10 บาทแบบนี้คุณลองดูซิธนบัตร10 บาท2ใบนี้มันมีความแตกต่างอย่างไรขอบคุณพี่มิตรครับ นะครับขอบพระคุณพี่มิตรนะครับ FC จากไต้หวันนะครับดูฮะใครดูอยู่ก็บอกผมหน่อยครับ ธนบัตร10 บาท2ใบนี้มันแตกต่างอย่างไร นะครับจุดสังเกตความแพงอย่างที่น้องบอกไปครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตรขึ้นมาแล้วพี่ลองสังเกตดูครับ10 บาทรุ่นนี้มีราคาตั้งแต่ใบละ10 บาทยันใบละหมื่นพูดเลยนะครับมีราคาตั้งแต่ใบละ10 บาทยันใบละ10,000 บาทเมื่อพี่ๆมีแบงค์10แบบนี้ ติดต่อผมมาแล้วกันนะครับวันนี้ครับผมมีธนบัตร10 บาทรุ่นนี้เลย รุ่นนี้เลยที่แบงค์ประกาศรับซื้อใบละ 5,000 ถามกันไปแต่ไม่ตอบพูดอย่างเดียวพี่จ๋าฟังสิคุณกาญจนาครับคุณกาญจนานี่อ่ะตอบคุณกาญจนานิดนึงเขาบอกว่าไงถามมาแต่ไม่ตอบพูดอย่างเดียวพี่จ๋าเดี๋ยวมีช่วงตอบเดี๋ยวน้องตอบให้พี่กาญจนาถามอะไรมาอ่ะเดี๋ยวผมดูให้เลยอ่ะพี่กาญจนาถามอะไรมาสวัสดีพี่จอนครับ ไม่เห็นถามอะไรเลย ไม่เห็นถามอะไรเลยครับไม่เห็นถามอะไรเลยสวัสดีพี่โอติครับสวัสดีทุกท่านนะคุณกาญจนาเจ็ดพิวคุณถามอะไรผมครับพี่ๆช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันก็อย่าลืมนะครับอันนี้ฝากหน่อยนะ FC ท่านใดที่ดูเราอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีแบบนี้เหรียญไม้เท้าเหรียญหัวโต เหรียญไม้เท้าแล้วก็เหรียญหัวโตแบบนี้อันละ 4,000 นะครับเดิมๆอันละ 4,000 ถึงอันละ 300,000 อย่าไปขัดอย่าไปล้างนะขอบพระคุณพี่มิตรครับอย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดอย่าไปถูนี่มังกรแบบนี้ผมก็ซื้อเนี่ยพี่ดูดิ มังกรแบบนี้ผมก็ซื้อเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับสตาร์ทให้เหรียญละ 3,000 ถึงเหรียญละ 500,000 บางเหรียญเหรียญละเป็นล้านสวัสดีพี่กาญจนาพรครับ นะครับพี่เห็นไหมอ่ะพี่ดูดิเหรียญมังกรแบบนี้บ้านใดมีนะครับคุณลองติดต่อเรามานะแบงค์ยินดีรับซื้อเลยนะครับบางเหรียญเหรียญหลักล้าน บอกเลยนะบางองค์บางเหรียญเหรียญหนึ่งหลักล้านเหรียญต่างประเทศเนี่ยมีราคามากกว่าที่ทุกคนคิดนะครับแบงค์จีนเก่านะครับนี่พี่ๆดูตามหน้าจอแบงค์จีนเก่าเหรียญจีนเก่าเนี่ยเราซื้อเป็นจำนวนมากนะครับเราซื้อเป็นจำนวนมากใครที่ดูอยู่นะครับติดต่อเรามานี่มีแบงค์จีนเก่าแบบนี้คุณติดต่อมาอ่ะและคุณฟังผมนิดนึงนะครับเพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC คนติดตามเนี่ย 1.9 ล้านนะครับคนติดตาม 1.9 ล้านประเมินราคาฟรีนะครับแจ้งข่าวด้วยพี่จ๋าฟังนะ FC ท่านใดที่ดูเราอยู่นะครับคุณอย่าเพิ่งทึกทักเอาเองว่าคุณมีอย่างเช่นเนี่ยผมหยิบธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9รุ่นนี้ขึ้นมาครับคุณรู้ไหมครับธนบัตร10 บาทรุ่นนี้จำนวนการผลิตเนี่ยเป็น10 10 ล้านเป็นร้อยร้อยล้านฉบับธนบัตรที่แบงค์ประกาศรับซื้อครับเป็นธนบัตรที่มันหายากบอกเลยนะเป็นธนบัตรที่มันหายาก และเป็นธนบัตรที่มันผลิตผิดพลาด ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทุกบ้านทุกหลังเนี่ยจะมีธนบัตรไอ้10 บาทแบบเนี้ยกองอยู่คุณฟังผมนะดูให้ดีก่อนคุณจะตัดสินใจครับว่ามีบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฉันหยิบธนบัตร10 บาทแบบนี้เดินทางมาที่ร้านแล้วแต่พนักงานที่ร้านไม่ดูเลยพนักงานที่ร้านมองผ่านๆคุณฟังผมนะครับมีคนมาต่อคิวที่ร้านวัน300ท่านกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ครับนะครับมีคนมาต่อคิวที่ร้านเนี่ยวันหนึ่ง200-300 คนหากผมดูแบบ ต้องมานั่งส่องนั่งอะไรทุกคนเนี่ยเอาตรงๆนะพูดหยาบๆไม่ทันกินครับนะครับเรามีพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญ ดูของของคุณอย่างแน่นอน เพราะที่เราประกาศรับซื้ออย่างเช่น10 บาททรงม้าเนี่ย อ่ะคุณฟังผมนะ10 บาททรงม้ามีราคาใบละ 5,000 ใครอยากขาย ใครอยากขายแบงค์10ทรงม้าใบละ 5,000 บ้างใครอยากขายพิมพ์อยากขายแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้ว่าทำยังไงมันถึงจะขายได้ใบละ 5,000 นะครับ ดูให้ดี เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้เอาใครอยากขายบ้างอะ10 บาทแบบนี้ใบละ 5,000 อ่ะแหนบละ 500,000 มี100 คนครับ ผมเชื่อครับ100 คนมี100 คน นะครับ100 คนมีธนบัตรแบบนี้อยู่100 คนแล้วอย่าลืมนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยส่งรูปประเมินราคาฟรีทุกชิ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวใครเก็บเงินคุณคือโจรครับ อ้าวมีใครอยากขายบ้างพี่โอติบอกว่าอย่าทึกทักเอาเองว่าที่ตัวเองมีต้องขายได้จริงครับ อ้าวมีคนมีอยู่คนเดียวเหรอพี่กัญญาพัก มีใครมีอีกไหมครับพี่อยากขายพิมพ์มา เดี๋ยวผมให้เคล็ดลับ เดี๋ยวผมให้เคล็ดลับ ว่าดูอย่างไร มันถึงขายได้ เนี่ยอย่างเช่นเหรียญแบบนี้อ่ะพี่ฟังผมนะบางคนเนี่ยมีโคตรเยอะ แต่ก็ยังคิดอยู่เนี่ยโอ้ยแม่งซื้อไม่จริงหรอกแม่งอย่างงู้นอย่างนี้พี่รู้ไหมเหรียญหนึ่งเนี่ยตอนนี้สูงสุดเหรียญหนึ่งเป็นล้านนะ เหรียญหนึ่งตอนนี้ ซื้อขายสูงสุดประมูลล่าสุดในเหรียญหนึ่งเป็นล้านนะครับ คุณดูให้ดีนะฮะอ่ะเรามาดูกันครับอยากขาย มีไหม มีใครอยากขายสวัสดีพี่จอนครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับจากสระบุรีครับ มีปะ ใครอยากขายพิมพ์อยากขาย ขอหัวใจรัวๆคนละ10ทีด่วนๆไปแล้ว10วิครับนี่คือธนบัตร10 บาท รัชกาลที่9สูตร สำเร็จของคนที่อยากขายแบงค์10รุ่นนี้ใบละ 5,000 คุณเอาสูตรผมไปใช้ ผมรับประกัน คุณขายแบงค์10 บาทที่เป็นหลังม้าแบบนี้ได้แน่นอน ใครอยากขายมั่งครับ พิมพ์อยากขายมาแล้วกดหัวใจเด้งๆให้ผมหน่อยได้ปะล่ะ มาเดี๋ยวบอกเลย วิธี ขายวิธีอยากรู้ว่าสูตรนี้จะต้องดูอย่างไรคุณฟังผมนะครับ สูตรที่ผมจะบอกคุณว่าหากใครที่จะอยากขายแบงค์10 บาทนี้ใบละ 5,000 สูตรนี้คืออะไรรู้ป่ะ ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วดูให้มันละเอียดใครที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจ ย้อนกลับมาดูใหม่ ขอบพระคุณครับไปเริ่มดูกันเลยครับนี่คือธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9แบบที่12ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าคุณลองดูครับว่าธนบัตร10 บาททั้ง2แบบนี้เป็นธนบัตร10 บาทที่มันมีอยู่เยอะ นะครับคุณดูนะครับมันมีทั้งแบบมีตัวหนังสือและไม่มีตัวหนังสือมีตัวหนังสือตรงไหนวะแบงค์มีตัวหนังสือคือมีตัวหนังสือสีแดงปรากฏอยู่ที่ด้านล่างของธนบัตรคุณเห็นไหม คุณดูครับตัวหนังสือสีแดงปรากฏอยู่ที่ด้านล่างของธนบัตรจะเขียนว่า120 ปีกระทรวงการคลัง วันที่ 14 เมษายนพุทธศักราชปี 2538 ครับธนบัตร10 บาทรุ่นนี้มันมีอยู่2แบบนี้ มีแบบมีตัวหนังสือและแบบไม่มีตัวหนังสือแต่วันนี้ครับ FC ท่านใดที่ดูเราอยู่แล้วมีธนบัตร10 บาทที่เป็นรูปทรงม้าแบบนี้คุณดูให้ดีนะครับหากคุณมีแบบนี้คุณเอามาขายเราใบละ 5,000 นะดูครับ คุณมีแบบที่คุณกำลังดูเนี่ยใบละ 5,000 บาท ใครไม่ซื้อนะติดต่อผมมานะครับแบงค์ยินดีรับซื้อแล้วจ่ายของคุณจ่ายด้วยเงินสดอ่ะคุณไม่ต้องห่วงครับจ่ายด้วยเงินสดครับนี่คือ10 บาทรูปพระรูปทรงม้า เมื่อคุณหยิบธนบัตร10 บาทรุ่นนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ครับจุดสังเกตที่ผมบอกคุณเลย คุณดูฮะ เนี่ยแบบนี้ ใบหนึ่ง 5,000 ใครมีติดต่อผมมาครับคุณเห็นความแปลกของธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9ใบนี้ยังครับ คุณเห็นความแปลกของธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9ใบนี้ไหมครับ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยพี่พีหัวใจมังกรบอกว่าขายได้สักพันก็ดีใจแล้วจากแบบนี้ใบละ 5,000 ครับ แบบนี้ไม่ต้อง1,000แบบนี้เอามาขายแบงค์รับซื้อใบละ 5,000 ครับ ขอเสียงหน่อยนะครับขอเสียงคนที่มีแบงค์10 บาทรุ่นนี้หน่อยได้ไหม ใครมีพิมพ์มี ผู้หญิงพิมพ์มีค่ะผู้ชายพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆมา ดูให้ดีครับ ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าเห็นไหม ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้ ใครมีบ้าง ใบละ 5,000 แล้วคุณดูครับ มีปุ๊บอยากจะขายคุณติดต่อเรามาเลย บอกเลยนะครับมีปุ๊บอยากจะขายคุณติดต่อเรามาบางทีอยากจะบอกนะครับว่าธนบัตรที่เรารับซื้อเนี่ยรับไม่อั้นนะรับไม่จำกัดจำนวนครับแต่คุณต้องดูให้ดีฮะไม่ใช่คุณจะทึกทักเอาเองคุณฟังผมก่อน นะครับอย่าเพิ่งทึกทักเอาเองอย่าเพิ่งมโนว่าเฮ้ยธนบัตร10 บาทที่อยู่ในมือของเรามันขายได้ ดูให้ดีฮะผมเนี่ยให้เนี่ยวางให้คุณดูชัดๆแบบเนี้ย เห็นกันหรือยังครับ โหไม่มีคนแชร์เลยเหรอ ไม่มีคนแชร์เลยแล้วใครแชร์เดี๋ยวผมแจกของรางวัลนะครับใครแชร์ใครเป็น FC ผมเดี๋ยวผมแจกของรางวัลแล้วกันเอาตามนั้นนะฮะ เห็นหรือยังครับว่าธนบัตร10 บาทพี่กัญญาพรนี่เห็นไหม พี่กัญญาพร เดี๋ยวแป๊บไปไหนแล้วคอมเมนต์เร็วมาก พี่กัญญาพรสกุลนีกราบขอบพระคุณพี่กัญญาพรมากๆครับพี่กัญญาพรบอกว่าเห็นจ้าตัดขอบตัวหนังสือพลาด เห็นไหมครับพี่กัญญาพรเนี่ย FC ของเราเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตจึงเห็นว่าธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9ที่เราประกาศรับซื้อกันใบหนึ่ง 5,000 กันใบละหมื่นเนี่ยมันมีความผิดพลาด พี่จอนแชร์แล้วนะ3 4แชร์ครับใครยังไม่ได้แชร์แชร์เลยนะ ใครยังไม่ได้แชร์รีบแชร์ให้น้องเลยนะครับเห็นปะ คุณดูให้ดีนะครับไม่ใช่ว่ามีตัวหนังสือสีแดงแล้วคุณจะขายได้ผมวางเปรียบเทียบธนบัตร2ใบไว้ให้คุณดูครับ อ้าวใครเป็น FC ผมขอคนละ1แชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วคำว่าแชร์แล้วใต้ช่องคอมเมนต์ให้ผมด้วยกราบครับเดี๋ยวไปจับรางวัล นะฮะเดี๋ยวเอาไปจับรางวัลครับดูนะครับ นี่เขาบอกว่าไงมีค่ะขายให้ใบละ100คุณเอาไปใบละ 5,000 แต่ต้องเป็นแบบที่ผมบอกนะ อ่ะต้องเป็นแบบที่ผมบอกนะครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตร10 บาทขึ้นมา ดูกันชัดๆดูกันจะๆแอดมินดูด้วยนะครับใครแชร์เอาไปแจกเสื้อให้หน่อย นะครับใครแชร์เอาไปแจกเสื้อให้หน่อยนะครับขอบพระคุณครับแอดมินนะครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับแล้วพี่ๆดูฮะจุดสังเกตความแพงของธนบัตร10 บาทใบนี้พี่เห็นไหม มันเป็นธนบัตรที่มันแปลกประหลาด มันเป็นธนบัตรที่ อ่ะผมเนี่ยคนที่ดูอยู่500คนผมเชื่อมีแค่คนมีคล้ายครับ บางคนยังไม่เคยเห็นเลยผมพูดถูกไหมขอบพระคุณครับใครเป็น FC ผมคนละแชร์เลยจ้ะด่วนๆครับนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วดูฮะ10 บาทด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้ ลักษณะการตัดลักษณะการพิมพ์ตัวหนังสือคุณเห็นไหมครับปกติทั่วไปตัวหนังสือสีแดงจะอยู่ที่ด้านบนของธนบัตร พี่เห็นไหมครับว่า120 ปีกระทรวงการคลังจะพิมพ์อยู่ที่ด้านล่างแต่ธนพิมพ์อยู่ที่ด้านล่างนะธนบัตรแบบปกติแต่ธนบัตร10 บาทใบนี้ครับ120 ปีกระทรวงการคลังพี่เห็นไหมมันมาฉลับอยู่ที่ด้านบนแบบนี้ ใครมีสภาพใหม่ติดต่อมานะครับใบละ 5,000 นะครับแบงค์ยินดีรับซื้อของคุณแน่นอนแล้วจ่ายด้วยเงินสดคุณไม่ต้องห่วงครับว่าคุณมีธนบัตรแบบนี้ไม่รู้จะขายใครพี่จ๋าฟังนะร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาศรีย่านหากคุณมีแบงค์10 บาทแบบนี้ที่มันตัดผลิตหรือมันผลิตผิดพลาดคุณมีอยากจะขายคุณติดต่อเรามานะครับแอดไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปของคุณ มาประเมินราคาที่เรานะครับ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ วันนี้ครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทั้ง700ท่านไปก่อน กราบขอบพระคุณนะครับ ในน้ำใจไมตรีที่มาดูกันนะครับ ขอบพระคุณครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ